สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปใน channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับชีวิตของผมก็จำเป็นต้องการกำลังใจมากๆเยอะๆเลยนะครับ เนื่องจากผมกำลัง มีปัญหาชีวิตนะครับ และก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่องเชียร์ลิเวอร์พูลช่องนี้ จะอยู่ต่อไปหรือไม่ในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหากถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับ ด้วยบทสัมภาษณ์ของโซบอสไลหลังจบเกมกันนะครับ หลังลิเวอร์พูลนะครับ บุกไปแพ้ไบรตันไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม นะครับ จากกรณีที่แฟนบอลและสื่อมวลชนนะครับ พากันตั้งข้อสงสัยว่าประตูที่โซบอสไลยิงได้นั้น เป็นประตูที่โซโบตั้งใจยิงประตูเข้าไป หรือเป็นประตูที่เกิดจากความบังเอิญนะครับ ล่าสุดโซโบก็ได้ออกมาพูดถึงประตูที่เขายิงได้ว่าประตูนั้นนะครับ เป็นประตูที่เขานะครับตั้งใจครอสบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษมากกว่ายิงประตูนะครับ เขาไม่ได้โกหกนะครับ อย่างไรก็ตามเขาก็มีความสุขอยู่ดีนะครับ ที่ยิงประตูและสามารถช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลได้นะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับโซโบออกมายืนยันแล้วนะครับ ว่าประตูที่เขายิงเข้าไปนั้นเกิดจากความบังเอิญนะครับ เขาไม่ได้ตั้งใจยิงนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอเลียสกันนะครับ เอเลียสนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมไว้หลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ เอเลียสมองว่าเกมเมื่อวานนะครับ ถือเป็นเกมที่ทั้งลิเวอร์พูลและไบรตันต่างฝ่ายต่างครองบอลคุมเกมกันได้ดีตลอดทั้งเกม นี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลต้องเจอนะครับ เมื่อเจอกับทีมคู่แข่งที่มีผู้จัดการทีมที่ดีที่มีลูกทีมที่ดีมากนะครับ นักเตะไบรตันสามารถสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลได้หลายอย่าง แต่นั่นก็เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมเท่านั้นนักเตะลิเวอร์พูลแค่ไม่ได้เล่นกันอย่างเต็มที่มากพอ ประตูที่เสียช่วงท้ายเกมจึงเป็นบทเรียนราคาแพงนะครับ หลังลิเวอร์พูลไม่สามารถยิงประตูขึ้นนำไบรตันได้ เรื่องต่อมานะครับ เอเลียสเปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆนะครับ ที่ลิเวอร์พูลจะรักษาและสร้างโมเมนตัมที่ดีหลังได้แชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับ เพราะพวกเขาต้องไม่พยายามฉลองนะครับ และสนุกสนานมากเกินไป พวกเขานะครับก็ต้องการชนะไบรตันให้ได้เหมือนกัน ผลการแข่งขันหลังเกมที่ได้รับกลับมาจึงไม่ใช่ผลลัพธ์ที่พวกเขาต้องการนะครับ พวกเขายังคงต้องการเก็บสามแต้มให้ได้นะครับ และต้องการชนะต่อไปให้ได้เรื่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เขาและเพื่อนร่วมทีมแค่ต้องพยายามมองโลกในแง่ดีกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก่อนลงเล่นเกมนัดสุดท้ายในวันอาทิตย์นี้นะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เอเลียสเปิดเผยว่าเมื่อ เอเลียตนะครับเปิดเผยว่าเมื่อพูดถึงจำนวนเกมที่เขาได้ลงเล่นนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากนะครับเขาได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆนะครับอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปก็ต้องเกิดขึ้นนะครับเขาจะพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอาชีพของเขาเขาจะทำการไต่ตองนะครับและดูว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างขณะที่ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลและจะพยายามโฟกัสไปที่เกมนัดสุดท้ายนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเอเลียตนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของอาร์เน่อ ชล็อตหลังจบเกมกันนะครับเรื่องแรกนะครับชล็อตมองว่าเกมเมื่อวานนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากทั้งสองทีมต่างอยากเล่นฟุตบอลเพื่อชนะคู่แข่งให้ได้และทั้งสองทีมต่างมีช่วงเวลาที่ดีในเกมเป็นของตัวเองดังนั้นนะครับเกมเมื่อวานจึงเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีสำหรับแฟนบอลแต่เขาก็รู้สึกเสียดายอยู่ดีนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บผลลัพธ์อย่างที่ต้องการได้เรื่องต่อมานะครับชล็อตพูดถึงเรื่องการส่งเคียซ่าลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าหมายเลขเก้าและได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกว่าเขามองว่าจุดเด่นของเคียซ่าก็คือการยิงประตูนะครับดังนั้นยิ่งคุณส่งเคียซ่าเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือรอบกรอบกรอบเขตโทษมากเท่าไหร่นะครับเคียซ่าก็ยิ่งมีโอกาสได้ยิงประตูมากขึ้นเท่านั้นนะครับเกมเมื่อวานนะครับเคียซ่าก็มีโอกาสทำประตูได้เช่นกันแต่ฟานเฮกเก้กองหลังไบรตันกลับป้องกันประตูได้ดีมากนะครับโดยสรุปแล้วนะครับเขามองว่าเคียซ่านั้นเล่นได้ดีกว่าที่เขาได้คาดหวังเอาไว้เสียอีกแม้ต้องเจอกับทีมไบรตันที่เป็นทีมที่ดีมากนะครับและทั้งที่ผ่านมาเคียซ่าไม่ได้ลงเล่นตลอดทั้งซีซั่นและแทบไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับเรื่องต่อมานะครับชล็อตพูดถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการคุมทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ว่าเขายังคงมองว่าแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันมากนะครับการที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ได้ด้วยความสม่ำเสมอและมีคะแนนมากกว่าทีมอันดับที่สองอยู่สิบสองคะแนนนะครับจึงเป็นเรื่องที่ลูกทีมของเขาทำกันได้ดีมากจริงๆแล้วนะครับเรื่องต่อมานะครับชล็อตมองว่าซาร่าจะสามารถกลับมาทำประตูได้อีกครั้งแน่นอนนะครับแม้จะพลาดการทำประตูในเกมเมื่อวานก็ตามนะครับซาร่าก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับดังนั้นช่วงเวลานี้จึงไม่ใช่ครั้งแรกที่ซาร่าไม่สามารถทำประตูได้ผลงานที่ผ่านมาของซาร่าในซีซั่นนี้นั้นยอดเยี่ยมมากนะครับเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วๆไปจะทำได้และเรื่องต่อมานะครับชล็อตพูดถึงประตูที่โซบอสไลยิงได้ว่าโดยปกติแล้วทุกครั้งนะครับที่ลิเวอร์พูลได้ลูกตั้งเตะลูกทีมของเขาทุกคนนะครับก็ต้องทำการ นะครับก็ต้องทำตามแผนที่วางเอาไว้เสมอนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็ได้บอกลูกทีมเอาไว้เช่นกันว่าสามารถทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิมได้เช่นกันเวลาเล่นลูกตั้งเตะนะครับเขาจึงนะครับมองว่าโซโบยิงประตูในเกมเมื่อวานได้ดีมากและหวังว่าโซโบจะทำประตูได้มากขึ้นเพราะในช่วงฝึกซ้อมนะครับโซโบสามารถยิงประตูได้ทุกมุมในสนามการได้เห็นกองกลางตัวรุกของลิเวอร์พูลสามารถยิงประตูได้มากขนาดนี้เป็นเรื่องที่เขาพอใจแล้วนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เน่อ ชล็อตนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องของเปเป้เลน่ากันนะครับ ล่าสุดนะครับเปเป้เลน่าอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาประกาศเลิกเล่นฟุตบอลแล้วนะครับด้วยวัย สี่สิบสอง ปี หลังเลน่านะครับลงเล่นไปมากกว่า เก้าร้อย เกมมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี โดยเลน่านะครับได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในอาชีพนักเตะด้วยการเล่นให้กับทีมโคโมในเซเรียอาและตอนนี้เลน่านะครับกำลังสนใจไปรับงานโค้ชผู้รักษาประตูเยาวชนให้กับทีมเบยาเรอัลอยู่ในขณะนี้นะครับโดยเลน่านะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาขอส่งคำขอบคุณจากใจจริงไปยังผู้คนที่ผ่านเข้ามาในเส้นทางอาชีพของเขาและรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งเพราะทุกคนคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในอาชีพของเขานะครับเขาไม่เคยลืมว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาช่วยทำให้อาชีพนักฟุตบอลของเขามีความสุขมากแค่ไหนช่วงเวลาเลวร้ายที่ผ่านเข้ามาได้มอบบทเรียนให้กับเขาส่วนช่วงเวลาที่ดีๆก็ทำให้เขามีความสุขมากๆและเขานะครับรู้สึกอยากขอบคุณพระเจ้าที่ประทานครอบครัวที่ดีให้กับเขาเช่นกันทั้งนี้นะครับที่ผ่านมานะครับเลน่าลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเป็นเวลานานกว่า แปด ซีซั่นนะครับโดยลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ เกมและคว้าแชมป์ร่วมกับลิเวอร์พูล สี่ แชมป์นะครับได้แก่แชมป์ เอฟ เอ ครับแชมป์ลีกครับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับและแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเลน่ายังเคยพาทีมลิเวอร์พูลได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและรองแชมป์สโมสรโลกอีกด้วยนะครับก็ขอให้เลน่าโชคดีนะครับกับเส้นทางใหม่ในอนาคตของตัวเองที่รออยู่ข้างหน้านะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาอัปเดตข่าวเรื่องฟิมปงกันนะครับล่าสุดนะครับโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังของโลกโซเชียลนะครับก็ได้ออกมารายงานช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าเจเรมี่ฟิมปงนะครับผ่านการตรวจร่างกายทั้งขั้นตอนแรกและขั้นตอนที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับฟิมปงกำลังจะจรดปากกาเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ และจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการในภายหลังนะครับ Here we go แน่นอนนะครับ คอนเฟิร์ม ทุกคนสบายใจกันได้นะครับ ก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าพวกเราชาวลิเวอร์พูลจะได้เห็นภาพชูเสื้อลิเวอร์พูลของฟิมปงในช่วงสัปดาห์นี้กันหรือไม่ก็ต้องรอรุ้นไปด้วยกันนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังเรื่องของ ฟลอเรียน เวิร์ส กันนะครับ เรื่องกันที่โรมาโน่นะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางกิฟมีสปอร์ตว่าลิเวอร์พูลนะครับ พร้อมใช้จำนวนเงินมหาศาลนะครับ เพื่อคว้าตัว ฟลอเรียน เวียร์ตมาร่วมทีมนะครับ หากเวียร์ตต้องการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ เรื่องเงินซื้อตัวเวียร์ตไม่ใช่ปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญาเวียร์ตแต่อย่างใดนะครับ แม้ในตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกจะมั่นใจว่าพวกเขามีโอกาสได้ตัวเวียร์ตมาร่วมทีม แต่ในขณะเดียวกันเวียร์ตก็ดูสนใจข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นให้เช่นกัน ทำให้เรื่องอนาคตของเวียร์ตยังคงเปิดกว้างอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเวียร์ตก็ขึ้นอยู่กับตัวเวียร์ตเองนะครับผม ด้านคริสเตียนฟอกนะครับ นักข่าวสายบอลเยอรมันชื่อดังจากสปอร์ตบิลนะครับ ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวเรื่องฟลอเรียนเวียร์ตกับลิเวอร์พูลไว้เช่นกันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โดยฟอกนะครับได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลจริงจังกับเรื่องฟลอเรียนเวียร์ตเป็นอย่างมากนะครับ ถึงขั้นไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ฟุตบอลของ เอฟ เอส จี จะบินไปบอสตันในสัปดาห์นี้เพื่อพบกับ เอฟ เอส จี นะครับ ส่วนเหตุผลที่บินไปบอสตันนั้นนะครับ ก็เป็นเพราะเอ็ดเวิร์ดต้องการให้ เอฟ เอส จี อนุมัติการทุ่มเงินซื้อตัวฟลอเรียนเวียร์ตมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโนและคริสเตียนฟอกนะครับ ที่ออกมาอัปเดตข่าวเรื่องฟลอเรียนเวียร์ตประจำวันนี้นะครับ ให้ผมสรุปสถานการณ์แบบสั้นๆในวันนี้นะครับ ก็คือเวียร์ตยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองนะครับ แม้จะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตามนะครับลิเวอร์พูลนะครับยังคงมีโอกาสได้ตัวเวียร์ตมาร่วมทีมนะครับ และลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวเวียร์ตมาร่วมทีมให้ได้ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเบนจามิน เซสโก้นะครับผม ล่าสุดนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเดฟโอซีคอปสื่อสายหงส์เจ้าดังในโลกโซเชียลนะครับ ที่ผมให้ความน่าเชื่อถือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ออกมารายงานข่าวพิเศษน่ายินดีว่าเบนจามิน เซสโก้อยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับสนใจเบนจามิน เซสโก้กองหน้าของทีมไลป์ซิกรายนี้อย่างจริงจังนะครับมานานแล้วนะครับ โดยสนใจ เซสโก้มานานนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วและยังคงติดตามสถานการณ์ของเซสโก้อย่างใกล้ชิดอยู่นะครับสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลมีแนวโน้มว่าจะซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามานะครับหากขายนูนเยสออกจากทีมไปนะครับและเดฟโอซีคอปยืนยันว่าเซสโก้ก็สนใจย้ายมาเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับโดยไม่เพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับที่ต้องการเซสโก้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมในพรีเมียร์ลีกอีกสามทีมและทีมอื่นๆในยุโรปนะครับก็ต้องการเซสโก้ไปร่วมทีมเช่นกันทำให้การแข่งขันในการซื้อตัวเซสโก้นั้นค่อนข้างเข้มข้นสูงมากนะครับแม้ทีมไลป์ซิกนะครับจะตั้งราคาขายเซสโก้ไว้ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับแต่ไลป์ซิกก็น่าจะยอมขายเซสโก้ในราคาที่ต่ำกว่านั้นให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับประมาณว่ายินดีพร้อมปล่อยเซสโก้ออกจากทีมนะครับพอเซสโก้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมไลป์ซิกนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับข่าวเบนจามินเซสโก้กับลิเวอร์พูลนะครับก็จับตามองกันไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับที่แน่ๆตอนนี้เซสโก้มีใจอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับตามรายงานของเดฟโอซีคอปที่ผมให้ความน่าเชื่อถือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม